ต้องนะ อ่ะเราเล่าถึงกระแสเพลง Goodbye กับ Day One หน่อยว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ กระแสดีมากครับ แล้วก็ผลตอบรับดีมากๆ มาไกลเกินที่ผมแบบใฝ่ฝันมากๆเลยสำหรับ2เพลงนี้เนาะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับ
วันนี้เป็นการเปิดงานอัลบั้มของเราเล่าถึงคอนเซปต์อัลบั้มให้เราฟังหน่อยว่ามีกี่เพลงรูปแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับตัวอัลบั้มนะครับ มีทั้งหมด 14 เพลงนะครับ มีชื่อว่าปัน The First Album นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการตามหาความรัก ของตัวผมเองที่ใช้เวลาในการเขียนเพลงมาตั้งแต่อายุประมาณ 17 ได้ใช้เวลาในการสั่งสมในการเขียนเพลงมา แล้วก็เขียนออกมาเป็นบทเพลงทั้งหมด 14 เพลงนะครับ
และความรู้สึกเราตอนนี้เป็นไงบ้างแบบเราได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีมากเลยฐานแฟนเพลงเราเยอะขึ้นไหม fulfill ในใจยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ รู้สึกตื้นตันจนพูดไม่ออกจน ร้องไห้แล้วก็ จนกลับมาแล้วก็ร้องไห้อีกรอบหนึ่ง จนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้มีแต่คำว่าขอบคุณเต็มไปหมดเลย
พูดถึงงานวันนี้หน่อย Exhibition ของเรา รูปแบบงานเกี่ยวกับอะไรบ้างขายงานนิดนึง
ครับก็ งานนี้นะครับชื่อว่า ปัน Exhibition Installation Visual and Sound นะครับก็เป็นเหมือน Exhibition ที่จัดให้ กับอัลบั้มทั้ง 14 เพลงนี้นะครับให้กับทุกคนได้เข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศให้เข้ามา ฟังเพลงแล้วก็ดูรูปภาพแล้วก็ ดื่มด่ำกับมวล ที่จะทำให้อัลบั้มของเรามีมิติมากขึ้นนะครับก็ฝาก Exhibition นี้ด้วยนะครับก็จัดตั้งแต่ วันที่ 19 กันยายนจนถึง 20 ตุลาคมครับผม
จัดที่ไหนเอ่ย
จัดที่ ICS Complex
Lifestyle Complex
Lifestyle Complex ครับผม
โอเคชั้น แล้วทีนี้พี่ๆสื่อกับแฟนๆจะเห็นอะไรบ้างในงาน Exhibition ของเรา
ครับพี่ๆสื่อก็จะได้เข้ามาเห็นนิทรรศการที่เป็นรูปถ่ายของผมเองนะครับแล้วก็เป็นเหมือนงานอาร์ตรวมถึง อุปกรณ์ในการฟังเพลงของแต่ละเพลงของในอัลบั้มนะครับก็จะมีแต่ละห้อง3ห้องที่จะเป็นห้องที่จัดขึ้นมาเพื่อ อธิบายเนื้อหาของเพลงนั้นๆนะครับก็ มีอยู่3ห้องชื่อว่า Believe แล้วก็ Fall in Love แล้วก็ Heartache ครับผม
เล่าสั้นๆได้ไหมแต่ละอันมันเป็นแบบ
แต่ละอันก็ จะเป็นตามชื่อเลยครับผม Believe ก็จะในห้องนั้นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนมีความหวัง ซึ่ง เป็นบทเพลงที่ ของผมเองเนาะที่รู้สึกให้ความหวังให้ จุดประกายแสงสว่างให้กับผู้คนนะครับ แล้วก็ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง Fall in Love นะครับ ห้องนี้ก็จะ มีเพลงรักรู้สึกตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็จะมาในห้องนี้ได้เลย แล้วก็ ห้อง Heartache ก็จะรวบรวมเพลงที่หม่นๆเพลงที่ทำให้รู้สึกดิ่งดาวไปกับความรู้สึกนะครับ รู้สึกเศร้า รู้สึกหมองใจก็เข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยครับ
Fall in Love นะคะ
Fall in Love Fall in Love ก็เป็นห้องที่ ทุกคน สามารถเข้ามา
In Love
Fall in Love กับ คู่รักหรือสามารถตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็สามารถพาเขามาได้นะครับที่ห้องนี้ครับผม
และในบรรดาสามห้องนี้ปันชอบห้องไหนที่สุด
ในบรรดา3ห้องนี้ ผมชอบ Fall in Love ครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นห้องที่ทำให้เราได้ ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าความรักมันนำพาโลกใบนี้เนาะแล้วเราก็ได้มาใช้เวลาและโมเมนต์ร่วมกัน ครับ
โอเคเราประสบความสำเร็จเรื่องอัลบั้มเรื่องผลงานเพลงแล้วในอนาคตจะมีผลงานด้านอื่นๆให้แฟนๆหรือว่าพี่ๆสื่อได้ติดตามไหม
มีแน่นอนครับผมก็อย่างที่ผมบอกกับทุกๆคนไปว่าผมยังเหลือเพลงในสต็อกอีกมากเลยที่รอให้ทุกคนได้ติดตามที่รอให้ทุกคนได้ฟังนะครับก็อยากฝากผลงานอัลบั้มนี้แล้วก็ผลงานที่จะปล่อยในอนาคตต่อๆไปด้วยครับผม
ฝากผลงานอัลบั้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ Exhibition ด้วย
ครับก็ ฝาก ปันอัลบั้มด้วยนะครับตอนนี้ปล่อยลงไปแล้วทุก streaming platform เลยทุกคนสามารถเข้าไปหาฟังได้ในช่องทาง มากมายใน YouTube สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอซีรีส์ได้เช่นกันนะครับก็เป็น มิวสิกวิดีโอที่ล้อไปกับเพลงในอัลบั้มเหล่านี้นะครับที่ทำให้ทุกคนได้เข้าไป
เข้าไป stream ติดตาม
ดื่ม เข้าไป stream เข้าไปติดตามกันนะครับแล้วก็ ฝาก Exhibition ด้วยนะครับ Exhibition ปัน Exhibition Installation Visual and Sound นะครับก็จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับก็จัดขึ้นเพื่อ ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศและทำให้อัลบั้มของผมเนี่ยมีรสชาติมากขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนเข้ามาใน Exhibition นี้ด้วยครับ
อยากฝากอะไรถึง Always ของเราหรือเปล่า
ครับก็ always เรามองตากันเราก็รู้ใจกันอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ น้ำตาผมจะ ไหลพรากเป็นน้ำเลยแต่ก็ ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ day one เลยนะครับก็ เป็นก้าวสำคัญเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญมากๆสำหรับผมขอบคุณทุกๆคนมากมีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเต็มไปหมด ขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆครับ
ขออนุญาตเพิ่มอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้พี่ปันบอกว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเนาะมันแอบกระซิบบอกยังไงได้บ้างไหมแบบพี่ๆสื่อเขาอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆแล้ว มันก็คือภาพในหัวที่ผมคิดไว้ ในหัวเล่นๆมาได้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกับงานอัลบั้มนี้นะครับ วันนี้อัลบั้มนี้มันจัดขึ้นมาแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม อนาคตที่จะมาถึงเร็วๆนี้ด้วยครับผมคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนไม่เร็วก็ช้าครับ
ออนพี่ๆสื่อหน่อยสิอยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ปันนะครับรักครอบครัวนะครับรักพ่อแม่นะครับ
โอเค โอเคค่ะ